ที่เอาอะไร กรอบกรอบ กรอบกรอบ อ่า กรอบกรอบ นี่ที่ได้ยังได้กรอบกรอบยัง กรอบกรอบ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมกรอบกรอบอร่อยไหม เคี้ยวด้วยนะคะลูกเคี้ยวทำไง เคี้ยวทำไงคะ กรอบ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 หมดแล้วเหรอคะไหนดูซิ อันนี้มีอะไร มีมิกกี้ป่ะ มิกกี้ ไหนมิกกี้อยู่ไหน กรอบกรอบ ไหนอ้าปากดูซิกรอบกรอบมีอยู่เปล่า มิกกี้ เอาอีกป่ะคะ อ่าถ้วยมา เอาถ้วยมา
ไก่ ปะปะ
กรอบกรอบ
ปะ
กรอบกรอบ
ปะ
เอาอีกเหรอคะ อีก อ่ะ หยิบนะลูกนะค่อยๆหยิบนะ มิกกี้โอเคเก่งมาก
ปะ ปะ
กรอบกรอบอยู่ไหน
ปะ
กรอบกรอบอยู่ไหน
เอ
อืม เอาอีกเหรอเคี้ยวให้หมดก่อนเคี้ยวก่อน อ่ายังเต็มปากอยู่เลยไหนดูสิอ้าปากดูสิ